กระพงกระพง
ไอโดฮะ
กระพงกระพงกระพง เฮ้ยเอาไอ้เนี่ยมา
เอสวิงมา
อันไหนเอาไหน
อ๋อเอเยอะฝั่งนู้นอยู่
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้วิ่งเข้าฝั่งว่ะ
สองคันเลย
เฮ้ยกูลงน้ำไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวข้าเอง ถ่ายก่อนว่าอันนู้นเก็บไว้ก่อน
กระพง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 เร็วๆ
อุ้ย
ใครจะช้อน
ไม่มีใครช้อนเหรอวะ
นี่ไงเดี๋ยวให้โนช้อน เฮ้ยเบานะเด็กตกใจนะ
ไม่ใช่
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าด้วย
ช้ายังเนี่ย เอาแล้วมึงไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นอ่ะเร็วๆ ไอ้ที่หนูเอ้ยคือลงไปอีกดิ
มานี่มานี่มานี่
ขึ้นมาเลยไอ้บอส
ไม่ได้มันไป กายเดี๋ยวหลุด กาย
อะไร
เดี๋ยวหลุด
ไม่รู้ มึงจะโวยวายเหี้ย
กายเอ้ย เร็วดิ
หนูจะตกน้ำ
กายมึงทำอะไรวะ ไม่หลุดว่าหลุดก่อน
ไม่รู้ไม่บอก
กาย
หนูจะ
ทำไมมึงถือโทรศัพท์อย่างนั้นวะ
พอแล้วมึงดึงมาดิมึงเดินขึ้นมาดิ
เดี๋ยวแต่ละคน ไม่กายมึงถือโทรศัพท์ด้วยแล้วมึงก็นี่ด้วยอ่ะมึงเข้าใจปะ มันไม่ใช่เรื่องไม่กาย
ไม่รู้ใครจะถ่ายหนู
จะถ่ายคลิปไอ้เหี้ยมึง
เออ
จะด่าอะไรของมึงไอ้บอส
ไม่มันจะหลุดถ้าหลุด
เนี่ยนู่น เร็วๆไปฝั่งนู้นต่อ
สรุปคือ กูเปียก <laughs> พี่บอสทุกรอบเลย
ยกไปเถอะ
มา ช้อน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 ไอ้กายช้อนนี่
เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ดูด
เอาอันนั้นมาสิ
เอาสวิงสวิงน่ะ
ไอ้ดูดคืออะไรไอ้ดูดป่ะน่ะ
ไม่ใช่
มาไอ้ยิโซ
อ๋อ